นะคะเชิญชวนค่ะให้เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิของป๋าเปรมนะคะเชิญชวนประชาชนค่ะเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในวันที่ 21 ถึง 25 สิงหาคม 2565 ค่ะตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาค่ะเป็นต้นไปนะคะที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ตำบลพะวงอำเภอเมืองจังหวัด songkhla ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็จะรวมรับชมการแสดงนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีอย่างอลังการเลยนะก็คือการแสดงดนตรีวงดุริยางค์จากฐานทัพเรือ
อืม ค่ะ
songkhla ทัพเรือภาคที่2ค่ะ แล้วก็การแสดงของมหาวิทยาลัย5แห่งแห่งละ1คืนค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือการแสดงพลุดอกไม้ไฟเชิดชูเกียรติพลเอกเปรมติณสูลานนท์ซึ่งต้องบอกว่าและคือในฐานะว่าใครได้ไปรวมนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บรรยากาศนี่ถือว่ามีความประทับใจมากพี่สาวหนุ่ยไม่ได้ไปเอง
ค่ะ
แต่ว่าได้เห็นภาพจากการที่เขามีลงผ่านโซเชียล
อืม อืมใช่ค่ะน้องด้านนี่เห็นหลายเถมากเลยนะ TikTok นี่เยอะมากเลยนะคะคนได้ไป่ร่วมกิจกรรมพาป่าลอกบานเนี่ยค่ะ
ใช่ ใช